วันนี้เดี๋ยววันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปส่งของที่ร้านสะดวกซื้อกันนะคะ ที่เกาหลีเนี่ยคือเขามีที่ตามร้านสะดวกซื้อเขาจะมีที่ให้สำหรับส่งของอ๋อก็เหมือนไปรษณีย์นะคะ ทีนี้มันสะดวกตรงที่ว่าสามารถส่งได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็เสาร์อาทิตย์หรือตอนไหนก็คือส่งได้ตลอดเวลา มันก็สะดวกตรงนี้เนาะ ทีนี้เอ่อเขาจะมาเอาของทุกๆวันเอ่อเวลาประมาณสี่โมงนะคะ สามสี่โมงเย็นเนี่ยเขาก็จะมาเอาของในแต่ละวัน แล้ว สิ่งที่เราต้องเตรียมนะคะก็คือกล่องที่ที่จะเอาไปไปส่งเนี่ยคือเราจะต้องเตรียมเองนะคะ เราจะต้องแพ็คออกไปจากบ้านเลย ทีนี้แนะนำว่าขอให้เป็นกล่องที่เอ่อใหญ่หน่อยอย่าเล็กเกินไปหรือว่าบางเกินไปนะคะ ให้ให้ใหญ่แบบว่า ไม่ให้มันหายได้อะเพราะว่าที่ร้านสะดวกซื้อเขาก็ไม่รับผิดชอบนะว่าเอ่อของถ้าของเราหายหรือว่าอะไรเนี่ยเขาก็ไม่รับผิดชอบ เพราะว่ามันไม่ใช่ของเขาเขาแค่เป็นที่ฝากให้บริษัทที่รับส่งของแบบเนี้ยเอาเครื่องมาวางไว้ที่นั่นนะคะ เพื่อเป็นการไม่ให้ของเราหล่นหาย ให้เอากล่องใหญ่ๆไปเลยนะคะ ไม่ว่าของข้างในเราจะเล็กแค่ไหนก็ช่าง เพื่อป้องกันให้ไม่ให้มันหล่นหายอะเนาะก็เตรียมแพ็คของอะไรไว้ที่บ้านให้เรียบร้อยเลยแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ค่อยเอาไปส่ง นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าส่งยังไงนะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่หน้าร้าน ซี ยู ค่ะ เป็นร้านสะดวกซื้อนะคะ เอ่อข้างในเขาก็จะมีเครื่องไว้ให้เราส่งของ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยค่ะ พอเราเข้ามาในร้านนะคะ เราก็จะเห็นเครื่องแบบนี้ค่ะ อันนี้เป็นเครื่องที่ไว้ส่งของนะคะ ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ข้างๆเนี่ยเขาก็จะมีที่เอาไว้ให้ให้ใส่หลังสีม่วงๆนะคะ เอาไว้ให้ใส่ของอะเนาะ ทีนี้พอเข้ามาปุ๊บ มาปุ๊บนะคะ ให้เรากดตรง อ๋อมันจะมี พี เอ วัน แท็กแบร์ช็อปซูก็คือแบบว่า เราไม่ได้เป็นสมาชิกนะคะ เราก็กดตัวนี้ไปเลย โอเค แล้วทีนี้ มันจะถามว่าให้เราสมัครสมาชิกก่อนไหม มันจะได้ส่วนลด แต่เราไม่จำเป็นก็เอาอันนี้ไปเลย นะคะ แล้วก็ ให้กดตัวนี้นะคะ เห็นไหมเนี่ย อ่ะเดี๋ยว ฮยอนจังนะคะฮยอนจังชอบซู
저울에 택배 상품을 올려놓으세 요.
อ่าทีนี้มันก็จะบอกให้เราเอาเอากล่อง วางนะคะ โอเคเราก็เอากล่องวางเพื่อให้เขาก็จะชั่งน้ำหนักให้เรา
상품을 내리시고 서비스 버튼을 선택하세요.
อืมมันก็จะบอกให้เอากล่องลงนะคะแล้วเราก็จะเอากล่องลง เสร็จแล้วมันก็จะถามว่า กุกเนแท็กแบกกุกเจอันนี้คือส่งต่างประเทศได้นะคะเราก็ถ้าเราส่งในประเทศเราก็กดตัวนี้เนาะเราส่งในเกาหลี
보내실 택배 상품의 종류를 선택하세요.
อ่ามันก็จะถามว่าของที่ส่งมันคืออะไร อ๋ออันนี้เรามาส่ง อะไรเดีย อ๋อของ อ๋อของเราเป็นของกิน อ่ามันก็จะถามนู่นถามนี่ว่าห้ามแบบนี้แบบนี้แบบนี้แล้วก็กด โอเคไปสีม่วง แล้วก็ถามราคาราคาของเราประมาณเท่าไหร่นะคะ อ๋อของที่ส่งประมาณหมื่นวอน อันนี้อันนี้ อ่ะหมื่นวอน
보내는 사람 이름 및 전화번호 입력 후 확인 버 튼을 누르세 요.
ทีนี้ตรงเนี้ยเขาก็จะให้ใส่ที่อยู่นะคะ ที่อยู่ที่คนเอ่อ ของเรา ที่อยู่ของเรานะคะใส่ชื่อเรา โอเคแล้วก็ เบอร์โทรของเรา ใส่ที่อยู่เรามาเลือก หาตรงนี้ก็ได้นะคะ อ๋อเราอยู่ที่ไหนล่ะ สถานที่ใหญ่ๆ อืม ตรงนี้ไปเลย ติ้ว ติ้วตัวนี้ก็คือเว้นนะคะยกเว้น ช่องว่าง แล้วก็ เสิร์ชหาค่ะ อืมพอมันเห็นที่อยู่เราขึ้นมาเนาะแล้วก็
상세 주소를 입력 후 확인 버튼을 누르 세요.
อืมมันก็ที่เหลือก็จะให้เราใส่อ่า เราเลือกตอนแรกเขาจะไม่มีที่อยู่แบบว่าทั้งหมดตรงข้างล่างเนี่ย มันจะเป็น ให้เราใส่ เดี๋ยวนะคะใส่ผิดให้เราใส่ เลขที่เราก็ตรวจดูว่าถูกไหมแล้วก็
받는 사 람 이름 및 전화번호 입력 후 확인 버튼을 누르세요.
กดเข้าไป ทีนี้ตรงนี้ให้ใส่ชื่อของคนรับนะคะ ก็เบอร์โทร สอง นะคะแล้วก็ที่อยู่เหมือนกันเลย เราก็ไปเลือกอ๋อเขาอยู่ที่ไหน อืมดี แล้วก็กดเลือกหานะคะ
상세 주소를 입력 후 확인 버튼을 누르세요.
อันนี้ก็เหมือนกันเลยค่ะเขาจะให้ใส่ที่อยู่คร่าวๆก่อนแล้วก็ตรงเนี้ยเราก็มาเลือกใส่เลขที่บ้าน อืม แล้วก็กดตกลง
결제 방식을 선택한 후 운임을 확인하시고 운임 확인 버튼을 누르세요.
ทีนี้พอเราใส่อะไรเสร็จแล้วนะคะ ก็จะให้ดูราคาราคาเท่านี้ เราก็ตรวจดูโอเค เสร็จแล้วก็กดตรงนี้เลยค่ะ
입력 정보를 확인하시고 운송장 출력 버튼을 눌러
เราก็ตรวจดูว่าที่อยู่ถูกไหม
운송장을 출력하세요.
ที่อยู่ของคนส่งคนรับ โอเคหมดทุกอย่างเราก็กดตรงนี้นะคะ อ๋อ ให้กดถูกตรงนี้ด้วยนะคะ กดถูกตรงนี้ด้วย แล้วก็กด
출력한 운송장 은 택배 물품에 부착한 후 꼭 카운터에 접수해 주시기 바랍니다.
อ่ะ นี่สลักตัวนี้มันก็จะออกมาค่ะ นี่เราก็จะเอาใบเนี้ยมาปิดตรงกล่องนะคะ ใบที่อยู่ด้านซ้ายติดตรงกล่องที่อยู่ด้านขวาเราเก็บไว้แล้วก็ไปจ่ายตังค์นะคะ ก็เสร็จแล้วค่ะ แล้วก็เอาอันข้างซ้ายฉีกออกกันเนาะ เหลืออีกข้างหนึ่งข้างขวาไปจ่ายตังค์ด้านซ้ายแล้วก็แปะกล่องไว้นะคะ แบบนี้นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ส่งของที่ร้านสะดวกซื้อนะคะ ก็ทีนี้อ๋อมันอาจจะไม่มีทุกที่ แต่ให้สังเกตว่าถ้าร้านสะดวกซื้อที่เราเข้าไปแล้วมีเครื่องที่แบบเห็นเมื่อกี้น่ะ แสดงว่าร้านนั้นน่ะ มีที่ให้ส่งของได้นะคะ ก็ให้สังเกตดูค่ะ ก็สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ